มาออกแล้ว ขณะนี้ Enjoy the Game เป็นตัวนำคู่กับพิตตี้ลีเดอร์ วินดิว่าวินที่3พนิดาที่4ที่โค้งไป3วินดิว่าวินเป็นตัวนำ Enjoy the Game ที่2ฟินาเล่ที่3พนิดาที่4ธนวินที่5ต่อไปเป็นบาเลนไทน์รัตนาคูณคูณ ที่โค้งไป2ออกทางตรง วินดิว่าวินมันเตนำ ฟินาเล่เริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้วพร้อมด้วยยูนิโกเริ่มแรงทางในขึ้นมาด้วย ขณะนี้พนิดาเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ขณะนี้ฮิเดโกะเป็นตัวนำพนิดาที่2ขณะนี้ฮิเดโกะเป็นตัวนำพนิดาที่2 มาออกแล้ว ขณะนี้ Enjoy the Game เป็นตัวนำคู่กับพิตตี้ลีเดอร์ วินดิว่าวินที่สามพนิดาที่สี่ ที่โค้งไปสาม วินดิว่าวินเป็นตัวนำ Enjoy the Game ที่สอง ฟินาเล่ที่สามพนิดาที่สี่ธนวินที่ห้าต่อไปเป็นบาเลนไทน์รัตนาคูณคูณ ที่โค้งไปสองออกทางตรง วินดิว่าวินมาเตนำ ฟินาเล่เริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้วพร้อมด้วยยูนิโกเริ่มแรงทางในขึ้นมาด้วย ขณะนี้พนิดาเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ขณะนี้ยูนิโกเป็นตัวนำพนิดาที่สอง ขณะนี้ยูนิโกเป็นตัวนำพนิดาที่สอง